ส่วนอันนี้เป็นเรื่องของ inflammation ก็คือการอักเสบ ถ้าเราไม่สะดวกการเจาะแลบเนี่ย แล้วนะ สงสัยว่าจะมีเรื่อง visceral body fat นะ
ครับ
คือมีมี fat สะสมอะทั้ง sub-Q ทั้ง visceral fat เนี่ยนะ จะรู้ได้ไงว่าน่าจะมีการสะสมของ visceral fat และเกิดกระบวนการอักเสบขึ้น
อ่า ครับ
ก็ให้วัดอัตราส่วนนะของเอวกับ สะโพก ถ้าผู้ชายต้องน้อยกว่า ศูนย์จุดเก้า มาเทียบอัตราส่วน
ครับอ่า
จะเป็นนิ้วหรือจะเป็นเซนก็ได้นะ เอาเอวตั้งหารด้วยสะโพก
ครับ
ผู้ชายเอวมันต้องเล็กกว่าสะโพก ส่วนผู้หญิงเนี่ยก็ต้องเล็กกว่าเยอะๆ ก็คือต้องน้อยกว่า ศูนย์จุดแปด
อืมอืม
ผู้ชายถ้ามากกว่าหนึ่ง ผู้หญิงถ้ามากกว่า ศูนย์จุดเก้า ก็มีแนวโน้มเป็นปัญหา high risk high risk
ครับ
เนี่ยนะ เนี่ยซึ่งอันเนี้ยมันจะสะท้อนถึงการสะสมของ visceral body fat แล้วก็มีการอักเสบ
อืมอืม
เนี่ยอันนี้นะ correlation ของ visceral body fat นะ กับ ratio ระหว่างเอวกับสะโพก เนี่ยอันนี้เป็นตัวบอก เรียกว่าเป็น cross sectional study
ครับ
ก็มีสองอย่างนี้
อ่าฮะ
แล้ว